ได้โกโก้มาโกโก้น้องพัดเด้อเพิ่นเอามาหนูก็บ่เคยกินบ่เคยเห็นจักเทื่อแล้วเพิ่นก็สิได้เห็น
ปากอย่าปาก เนาะน้องพัดจะผ่าให้ดูนะคะ
เขากินแบบแบบก็บ่เคยเด้อเขาก็เคยเห็นแต่โกโก้อยู่เซเว่นโลตัสนั่นแหล้ว
เนี่ย หยิบไปทานดิป้าถอน
อ้าวเขากินแบบใด
กินเม็ดมันเม็ดมันก็ไปตากแห้งทำช็อกโกแลต
เอามากินเด้อผู้ใดบ่เคยกิน
อร่อยนะป้าถอนหวาน
เพชรอาจารย์มาเชิญน้อย
เม็ดมันไปตากแห้งหรือว่าไปเพาะต่อได้
ขอนะอันนี้มันอะ
อืม
ป่ะอาจารย์ให้ป่ะอาจารย์ไปป่ะ
อาจารย์มาใส่ อาจารย์มาใส่เม็ดมันไปตากแห้งแล้วไป ไปปั่นเป็นผงโกโก้
บอลลูนกินเม็ดมันนั่นเนี่ย <laughs>
เหมือนน้อยหน่าเนาะหอมด้วย
อืม คือจังมาเขียบนี่นะ
อืม
แต่เนื้อมันหน่อยเนาะเนื้อมันไม่ค่อยหนา
อืม เนื้อ โกโก้นะที่จริงเขาไม่ได้ให้กินเนื้อนะคะ ให้กินเมล็ดแต่ว่าเรามากินเนื้อเพราะว่ามันหวานอร่อย
บอก กินเบิ่งนุสเม็ดมันยังก็ได้
อืม มันขม
บอก
ต้องตากแห้ง เอาไปเพาะต่อได้ ถ้าจะเพาะแล้วก็ไปตาก
เอาไปกินกับโกโก้ ก็กิน ก็กินเพื่อความหวานเหมือนแล้วก็กิน
หัวหน้าเจ้าสิเอามาตากนี้อีหลีบ่ผ่าน่ะ
อุ้ยตุ้งอำเภอไว้เพาะเม็ดมัน
มันก็ต้องได้ย้ายลบเบิ่งเดี๋ยวเขาก็ต้องเริ่มมั่งคนนี้ออก
ผู้หัวหน้าไปไว้เฮิรนน้อยผู้หัวหน้ามองนี่มองนอนดิน
เรียนรู้ดีหลายเรียนรู้ดีหลายถ้าไม่ทำน่ะ
กินไหมน้อย กินคือมาเคียบฮะนี่แหละ
มันน้อยหน่าเนี่ย
ได้เม็ดอยู่บ้านน่ะ
ได้
อืม
แล้วพ่ออันนี้มันเก็บไว้พออย่างนี้เอาไว้ตะแห้ง
แซ่บไหม
อร่อยไหมพลอย อืม
น่าสิได้มาเขียบเนาะมากินเนาะคือสิแซ่บ
ไม่กินแทนมะเขียบ
โอ้ยกินแทงมาคือมาเขียบ
อืม เหมือนมะเขียบเหมือนน้อยหน่านะคะ เอา
อร่อยอ่ะแม่แม่จะไปอันนั้นหาเราไม่บอก
อร่อยเด้อค่ะเด้อ หมดแล้ว
ปาดออกมามันจะเป็นกระบอกแบบนี้นะคะนี่มันก็จะสวมแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่
แม่ก็ไปนั่งหาน้ำไหม
อยู่เฮินทาง
อัดวิดีโออยู่
เดี๋ยวแม่เจ้าละหาย
อืม
แม่พ่อมาก่อน
เออเดี๋ยวมาไม่เห็นแล้วมันละหาย แซ่บหลาย
เอานี่ จับเอาเนี่ย เออ เอาช้อนมาดิเอาช้อนมาตัก เอาช้อนมา เร็ว
ข้างนอกนะคะ แดด ถือว่าแดดอยู่นะคะ แต่ก็มีลมฮ้อนๆเอาๆโอ้ค่ะ
ได้แล้วน้ำเพชร
แต่เอาอย่าง
เอาช้อน
เห็นอยู่บ่ หาซ่อนนี่ก็ได้
ได้แล้ว
อันนี้ก็สร้างอย่างบุนี่
โอ้ยมีระเบิดระบาดนะคะ
เฮ็ดเล็กตะขอเกาะลาวลวดเนาะค่ะเนาะเอาไว้ตากผ้านะ ค่ะ
เอามากิน
กว้างเย็นดี เย็นดีเย็นดีเย็นดี ค่ะ มาปลูกมันมันมันตาย ค่ะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ กินมาโกโก้นะคะนี่โกโก้ค่ะกินข้างในมันแต่ว่าเม็ดมันนั่นคายออกมาค่ะเนี่ยมันจะเป็นคือหมักน้อยหนาเขาค่ะนะคะ
หวานนะคะหวานหวาน เม็ดมันก็ไปตากแห้งแล้วทำเป็นผงโกโก้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณค่ะ